ยังไหวอยู่ไหมมาราธอน ต้องบอกว่า จิตใจของ พี่ๆสุดยอดมากๆนะครับมีใครมาสองวันแล้วส่งเสียงดังๆหน่อยได้ไหม เยี่ยมยอด ขอบคุณมากๆนะครับที่มาทั้งสองวันมาให้กำลังใจศิลปินที่ตัวเองรักแล้วก็อยู่จนถึงพวกเราวงท้ายๆด้วย นะครับ แล้วก็อยู่ รอดู ลูกพี่ของพวกเราด้วยบอดี้สแลมมีไหม Yeah โอเค พักมาฟังเพลงช้าๆสักเพลงหนึ่ง จริงๆเคยมาเล่นที่นี่บ่อยครั้งแล้วแต่ไม่ได้เล่นนานมากแล้ว ดังนั้นบรรยากาศณวันนี้ มันจะเป็นมวลที่ดีและเป็นเวอร์ชั่นที่ดีมากๆเลยถ้าทุกคนร่วมร้องเพลงนี้ไปกับพวกเราดังๆมากไปกว่านั้น ถ้าทุกคน เปรียบเสมือนดวงดาว คนละหนึ่งดวงมีแฟลชมือถือชูขึ้นมาสูงๆสวยๆและช่วยกันร้องเพลงนี้ ให้กับเพื่อนๆพี่ๆที่อยู่ชายแดนพี่ๆทหารขอให้เขาได้กลับบ้านไปหาครอบครัวของเขาโดยเร็วที่สุดโอเคนะ
You may be up with the skies groundward, but I'm up with cabin in the cold. You say to me you want to go around the world, but I need a short time for come home again. Yeah. ทุกท่านครับ Sometimes you be with this with desire.
Maybe you just go and find him or her. And when then I do, I do, I do. To do something for take back storm again. And now.
และสุดเสียงมา สวยงามมากและอีกทีมา บอกน้องแอบว่าการ์ตูนเอาไว้ที่หน้า ปากน้ำหาเงินในกระเป๋ามีไม่ถึงร้อย บ่มีหยังดอกอีแม่ ลูกสบายดี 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 Hello.
ยังอยู่น้อยแม่
มา
กินข้าวแลงแล้วบ่อีพ่อไปหาหมอมาหรือยัง บอกน้องแน่ว่าตาตูนเอาไว้เทื่อหน้า ปากน้ำตาเงินในกระเป๋ามีไม่ถึงร้อย
มีไม่ถึงร้อย ผมมีอย่างดอกอีแม่ช่วยกันมา Hello Hello เฮ็ดอีหยังอยู่น้ออีแม่ กินข้าวแลงแล้วบ่อีพ่อไปหาหมอมาหรือยัง บอกน้องแน่ว่าตาตูนเอาไว้เทื่อ ปากน้ำตาเงินในกระเป๋ามีไม่ถึงร้อย บ่ มีหยังดอก อีแม่ มา
ลูกสบายดี
และส่งเสียงปรบมือให้กับตัวเองดังๆ ลูกสบายดี บ่มีหยังดอก อีแม่ มา
ลูกสบายดี
เออ ขอบคุณครับ